เป็นหยังคือ
แบบใดนี่ แบบใดนี่ แบบใดนี่
เฮ็ดแบบนี้พ่อโจแล้วติดกล้องวงจรปิดไปบักหลายเลย
เอาภาษาลักเก่าซื่อๆก็สิบ่ได้บ่
ลักไปยัง
เอาไปติดตัว
แม่ปอบ่อยู่จั่งใดมาลักขโมย
บ่แม่นบ่อยู่
เห็นบ่กล้องวงจรปิดเบิ่ง
เอาไปตัดริบบิ้นศิลปินผู้ไทยเมื่อคืนนี่
บ่มาไปล่ะ
<laughs> บ่
นี่เห็นบ่กล้องวงจรปิด
อย่าให้มันฮ้อนคักเด้อฟิล์ม ถ้ามันฮ้อนคักมันสิกินยาก
นั่น ลักฮอดอันกาแฟเพิ่น
แหมลักจังได๋หาเว้า
ลักฮอดน้ำร้อนเพิ่น
ซองละจักบาทนี่ฟิล์ม
บ่แม่น ห้าบ่
500นะ
แม่น
มันกาแฟแท้บ่ล่ะฮะ
50 ตังค์ เอ้กาแฟ
ระวังเด้อมันมีปลอมหลายอยู่เด้ยี่ห้อ
หลานนี่มันจะ
ลักคักลักแน่ลักโพดลักโพบ่ลงทุนหยังมาอยู่นี่มีแต่ลัก
โอ้ย ปอมแปมเพิ่นบ่ให้ถ่ายติดชุด
สุดใจ
แดนเซอร์น่ะ
โอ้ยเขาทายจนว่าเมื่อยล้าอ่อนแรงแล้ว
โอ้ย ซ้อมซ้ำก็กรีดตากรีดหยังเนาะโอ้ย
เอา เขาเป็นหัวหน้าเด้สามหยุมสิบเนาะสามผู้นำทีมงานแหม
เขาซ้อมซ้ำก็กรีดตาเอาคือสิได้กลับกล้องกลับหยังซั่น
เอาเห็นหน้าเจ้าของตัว
เขาซ้อมอยู่ติ <laughs> มึงไงพุ่น จักหน่อยพุ่นละ
บ่าย 3พุ่นละอ้าย ค่ะสำหรับผู้ใดที่สนใจที่จะบริจาคอิหยังก็สร้างค่ะกาแฟตอนนี้ถูกขโมยไปแล้วสองห่อ
ต้องเข้าแล้วล่ะต้องเข้าแล้วล่ะ ใส่ปลาแดกกันด้วยฟิล์มมันยังแซ่บนี่เครื่องปรุงหลายอยู่
ใส่บักพริกผงบ่
ใส่ตัวปรุงน้ำปลามานี่ ปลาร้าปากแดงหึงคักแล้ว บาดที่แล้วบัดจักสีดสเปรย์ใส่น้ำก้นมานี่
หัวหน้าผู้นำทีมงานเฮามาบ่มื้อนี้
คือสิบ่มาดอกมื้อนี้เพราะว่า ด้วยเหตุผลบางประการ
มื้อคืนนี่ลอยแลเนาะ
แม่นคือสิบ่มาตั๋วว่าสิมาก็บ่มา
ผู้นำทีมงานพวกหนูค่ะเป็นคนปิ่นป่อนกะล่อนค่ะแต่ที่จริงแล้วคันบ่รับคาแรกเตอร์นี่พวกหนูก็บ่รับไม่เป็นหัวหน้า
อ๋อคือบ่มื้อนั้นคือเฮ็ดดีแท้หึ
ใส่
นี่แหม มันต้องยกขึ้นจั่งซี้เนาะ
โอ้ยก็เฮ็ดไปทั่วผู้ใดล่ะมาเฮ็ดไว้
ถือไว้ ถือไว้นะ ถือไว้ถือไว้
พี่น้องค่ะเอากล้องพ่อใหญ่ฮอดดีคืองามแท้ โอ้ยก็อย่าเฮ็ดบาปเธอหลาย
ผู้ใดเข้ามา
จังลี่จังไรเนาะ
ยิ้มเลย
เขามาจีบบ่แม่นเฮ็ดจั่งซี้
ว่าผู้ใดเข้ามากันสิ
พี่น้องค่ะเป็นพยานช่วยกันเด้อค่ะ
เบรกจึกเลยเหรอ
พระเอกฮอดดี้ ทำลายของแม่ปอแล้วค่ะ
เบรกจึกเลยเหรอของมา
วางยาแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้น่ะเฮียไปตัว
โอ้ยมึนคักเนาะ ก็นึกว่าเขา รุ่นน้องเพชร ดื้อแล้วเจ้าดื้อกว่าน้องกว่าลูกเจ้าอีกเนาะ
โอ้ยผู้ใดมาหาเฮ็ดไปทั่วแต่หั่นนี่แม่สวัสดีครับ
เอาแม่สวัสดีค่ะเอาอีหล่าเด้
สลีป
สลีปปิ้ง
สลิป
ลูกฝรั่งเนาะก็ต้องพูดภาษาปากีส
สลีค่ะสลีพูดผ่าคุ้มโป่งเลยค่ะ
บ่
เดี๋ยว
เพราะกระรับบางอันเขาโกสูงอยู่แม่
มาจากจะโมงละแม่
อืม
ออกมาก็กับ5 โมงเช้า
อ๋อ แม่ท่วงค่ะพี่น้องค่ะเป็นแม่ของเรานะคะ
ชิวๆค่ะ แม่เป็นวินอยู่มือสองมือเป็นวินดูก็อย่างที่มันเถ่าก็เร็วเออว่าใช่ไม่ใช่
พากัน
เอ้ยบ่เท่ากับเป็นวินหลานนี่ก็เป็นวินหลานเป็น
มาเฮา
แม่เป็นหยังคือเป็นวินดูหรือแม่ว่าลูกก็อาแม่ก็เถ่าแล้วเนาะว่าซั่น
บ่ดอก
แม่ว่า
หยาบคายนะ
ต้องพบหมอภาวะนี้ต้องพบหมอ
ลูกว่า
เอาฉีดยาแล้วฉีดอีกค่ะ
บ่ค่ะหมอลำเนี่ยค่ะ
โอ้ยใช่มันต้องได้เต้นหนาหามต้องออกกำลังกาย
แมนค่ะมันต้องได้มาบุญไหว้หลังหาแน่จักหน่อยค่ะมันก็จิรู้สึกปลอดโปร่ง
ใช่ใช่ใช่ อันสมองเขาจังแลนเนาะ
จังโรง
ค่ะ
จังโรง
วันนี้ดิฉันนะคะมาเต็มยศนะคะเพราะว่ามารับงานวันนี้คาดการณ์ว่า
ไปเลยค่ะไปปลูกอะไรค่ะในรถ
ไปเฮา
วันนี้คาดการณ์ว่าจะได้รับงานหลายหลายกว่าเมื่อวานค่ะคิดว่าเด้
บ่ ห่วย สร้างบ้านเถอะเนาะ
ค่ะ
เอาฟิล์มออกมาผีเด้อฟิล์มได้แล้วออกมาผี มาพี่น้องเฮาตอนนี้กะเตรียม เก็บของเก็บหยังขึ้นเทิงรถเนาะ พวกลังพวกหยังที่เพิ่นเอาลงมา ไว้แล้วเพิ่นก็สิเก็บขึ้นเทิงรถรถลังรถชุดรถหยังเนี่ย
แม่นค่ะ
เตรียมพร้อม
มองเก้าเข้าปุ่นละ
ที่เดิม แม่น ก็เลยแบบว่า ยังบ่ทันได้สถานที่บ่ทันได้เพียบพร้อมปานใดโอ้ยคือเฮ็ดจั่งซั้นเด้อ มามาสิเฮ็ดให้มามา โอ้ย
มันเป็นคนสิไปอ้วนย้วนปานนั้นเกิดมาเข้มแข็งเนาะ
น้องเข้มข้นแหมป๊าดใน TikTok แหม
คนเบิ่งหลายบ่ เท่าไหร่
20แล้วเดะ บ่ทันได้
20หยัง
อัน <chuckles> 20 ล้านวิว
อุ้ยมื้อนี้เอาเงินมาให้อยู่เด้คือว่าสิแลก
เอามาไหมเออโอเคเลยได้การเลย
พันหนึ่ง พันเดียวนะ
โอเค เอามาปิดคลิปเลยเดี๋ยวเอาเงินนะเงินก่อนเลย
โอ้ยเขามีผู้จัดกงผู้จัดการค่ะหัวใจพักพกมาในเด้อค่ะเด้อ
เล่ๆเอาเงินพัดแม่อันนั้นเดี๋ยวอ้ายสิเอาไปให้น้อง
เขาจะไปเสื้อผ้า แดนอันนี้ตกลงกันไปคันเขามาตกลงมาเป็นแดนสามยมสิบเขาคอยให้เขาเด้
มันอัตโนมัติแล้วล่ะตอนนี้คือแบบดังดังบักคักเลยตอนนี้
หมายถึงว่า ภาวะบีบบังคับ
แม่น เห็นเขาคอมเมนต์ว่า น้องมาจากอัน นกยูงทองบ่ มาจากนกยูงทอง พะนะว่าเคยร่วมงานกันพะนะน้องบินบรรณวิทย์อัน คำพูรมิตรแกเขามาคอมเมนต์ เคยร่วมงานกันตอนแรกนึกว่ามาจากอันศิลปินผู้ไทย
ขาดคนสีดังเป็นแดนกระดังเด้พี่น้องค่ะ
เขาจะว่า มันมีเอกลักษณ์จั่งใดจั่งหนึ่งอยู่เห็นบ่
ล่าเรื่องตลอด24ชั่วโมงคนนี้
เอาไปเอามาเอามากันเลยต่อครับพี่น้อง มันความจำเต็มมาแล้วคู่ก็มาแล้ว มาแล้วมาแล้วน้องโซเฟียก็มาแล้ว สวัสดีครับ ยิ้มเปรยๆมาก ไงถ่วมแม่แล้ว ทนายเนาะ นอนแล้วลูก นอนหลับโอ้ย
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยจะได้แม่มาขายพอแห้งแหละ ใหญ่ถ่วมแม่แล้ว อีหล่าสูงเท่าใด สูงเท่าใด เอ้า
บ่ได้วัด
<laughs> สูงถ่วมแม่แล้ว บ่ได้วัดพะนะพี่ฟังทางพี่กะมากันเบิดแล้ว <laughs> เสียงหัว
ใครที่มาแล้วฟังกำหนดการวันนี้นะครับ
ครับผม
วันสุดท้ายที่จะซ้อมณโดมณตรงนี้นะครับ
แล้วก็เลื่อนไปซ้อมข้างนอก
มือนี่
ซ้อมอยู่นี่มือไทย
รันคอนเสิร์ตไม่ได้ หนึ่งรอบอาจารย์บ่พักโดนเด้อมันนี้เด้อ
หนึ่งรอบ
สมมติว่าคอนเสิร์ตไปจบ4 โมงแลง หรือ5 โมงแลงนะครับสักชั่วโมงหนึ่ง6 โมงเริ่มรับเลยมันสีเดียวเลย ส่วนแดนเซอร์
เนี่ย พี่น้องครับ
รันคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บตอนเย็นครูนะไหม ทุ่มหนึ่งหรือทุ่มใช่ไหม แดนเซอร์
เอาหาเบิ่ง กำหนดการกันแล้วกันครับพี่น้องเฮา วันนี้คือ ลูกนาเก้าอี้แม่นเบิดเลย ไปทางหลังก็ได้ ใหญ่ถ่วมแม่เราไหม
ใหญ่ถ่วมเมื่อยไปแล้ว
ถามว่าสูงเท่าใดหนูบ่ได้วัดพะนะ
คร่าวๆนะครับ ทุกคนเรียกกันมาเอาบ่าย
ข่าวครับ
2ตรงเริ่มรัน บ่าย 2ตรงเริ่มรัน
นะ
ให้ไปจบที่4 โมง 4 โมง 4 โมงครึ่ง
10 พัก
เนาะไปเนาะ
30 นาที
4 โมงครึ่งก็พักเอา5 โมงครึ่งหรือไม่เกิน6 โมงก็เริ่มรำฉากแรก
แมนครับ
ถ้ารำ6 โมงเย็นก็จะไปจบประมาณ4 ทุ่มพอดี
ปาดเดินทางกลับกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
ประมาณนั้น ช่วงรำวันนี้ศิลปินทุกคนนะครับขอ feel จริง
น
ใส่ inner ใส่ความสมจริงนะครับเพราะว่า
ี่
อยากเห็นแล้วไม่งั้นมันจะเหมือนเล่นละครอนุบาลเหมือนเดิม
นั่น เนี่ย พวกเรา เตรียมตัวครับพี่น้องเฮา จักหน่อยอีกบ่โดนบ่นานก็สิเริ่มทำการซ้อมรัน สคริปต์คอนเสิร์ตนะครับ
แล้วล่าสุด
ทั้งที่อันเก่าแล้วก็แก้ใหม่
สคริปต์คอนเสิร์ตนะครับมีการโยกย้าย
แน่
ตำแหน่งเพลง
เปลี่ยนย้ายตำแหน่งเพลงซื่อๆ
จุดเดียว
อ๋อ
ทุกคนไปดูในกลุ่มนะครับทั้งอาจารย์ดนตรีและก็ศิลปิน
โอเคครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฮอดีที่พี่สั่งรับพี่น้องเพจสมีก่อนกันแล้วกันนะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ในกลุ่มนะครับตอนนี้เลัย
บ
เช็คก้อนของตัวเอง